ครับผมไก่ชุด เล็กนะครับวัยประมาณ2-3 เดือนนะครับ จะมีอยู่ตอนนี้มีอยู่2ชุดนะครับ อันนี้เป็นชุดแรกนะครับ ชุดนี้จะเป็นลูกไก่ ขากลางนะครับผม ไก่ขากลางนะครับ ชุดนี้ จะเป็นลูกไก่ขากลางนะครับ